หวานโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
ครับ คือที่มันหนักมากก็คือผมตัวดำหมด ตัวดำอะครับ
อ่า
แล้วไม่ค่อยมีแรง
ครับ
ก็ได้คุณจงดีอะครับ
เอา
เอาอีโดซี่มาให้กิน
อืมกินไปตอนนี้นานยัง
ผมผมกินครั้งแรกเลยยี่สิบหยดครับ
ยี่สิบหยด
ผมเอาหนักๆเลยครับ
แล้วเป็นไง
ก็รู้สึกดีขึ้นอ่ะ เช้ามันตื่นแล้วคือมันไม่งัวเงียไม่ มันกระปรี้กระเปร่าครับ
ไม่แย่ อ๋อ
ก็กินมาเรื่อยจนปัจจุบันเนี้ย
กี่เดือนละกี่
น้ำตาลประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนน้ำตาลเป็นไง
เหลือร้อยต้นๆครับ จากสามร้อยแปดสิบครับ
โอ้ สามร้อยแปดสิบตอนนี้เหลือร้อยต้นๆทั้งทั้งที่พฤติกรรมก็ไม่ได้เปลี่ยน
ครับ ไม่ได้เพียง
กินแต่เอโดซีอย่างเดียวแต่อัดหนักเลย
กินอะไร อัดหนักครับ แต่ปัจจุบันลดลงมาเหลือสิบหยด
อืม สิบหยดแล้วเพราะว่าดีแล้ว
เพราะก็ดีแล้วแล้วกลัวเปลืองด้วยครับ
โกเปลืองด้วย แล้วไอ้ตัวที่ว่าดำๆเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นคราบดำนะ
มันก็ปกติแล้วครับ
อ๋อแล้วมันไม่ไม่ไม่มันก็หายไปด้วยเหรอ
ครับหน้าตาก็ไม่ดำแล้ว
อืมสดใสขึ้น
ครับ
โอ้ของเราก็คือเบาหวานเลยเต็มๆแต่ไม่รู้ตัวว่าเป็น
ครับ คือมารู้อีกทีก็คือตอนไปตรวจที่โรงพยาบาล
อ๋อสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบครับ
ประมาณร้อยสามสิบนะตอนนี้คือสุขภาพโดยรวมก็
ครับครับ ดีครับ
ดี
เช้ามาแจ่มใสแบบคือตื่นได้เช้าปกติเลยครับ
แตกต่างจากแต่ก่อน
แตกต่างมาก่อนเยอะครับ <coughs>
ครับ อ่ะประมาณนี้ขอบคุณครับ
ครับ